ขอพี่เก่งช่วยสมทบทุนคนตกงานที่ภูเก็ตหน่อยครับ เราจะทำบุญกันพรุ่งนี้ครับ
ทักไปแล้ว สองคนเลย
มีไลฟ์สด
เออเดี๋ยวมันก็โอนพวกนี้อะมันคนจริง
อะไร
คนจริงเหรอ
มีตังค์นั่นแหละเออมันมีตังค์ตรงนี้ ครับพี่จอยขอบคุณค่ะ
ฮะ
ช่างต้นโอนยัง
ไหน
ช่างต้นอ่ะอูราชาช่างต้นอ่ะโอนยัง
โอนแล้ว
โอเค
เขาถามหาแมสเด็กด้วย
เหรอเออไม่ไม่ไม่ต้องแมสเด็กหรอกให้เขาซื้อเอง
คิงคองสยาม
ก็เลยบอกว่าไม่มี
เฮ้ย ลูกแกไงหูอ้วนอ้วนทั้งนั้นแหละแก่เด็ด ไม่กู พี่จอยไม่ลงมาเที่ยวภูเก็ตบ้างเหรอจะไปอยู่นะ พี่ตอน <laughs> แต่อย่างอยู่เลยเหรอ ขออนุญาตบล็อกอีไอ สองร้อยกว่าบาทนี่เปิด ได้เอาเมดไปจ่ายกัน โควิดโควิดนะก็ไม่เป็นนะ แก้มแก้มเป็นไรเป็นรอยอ๋อนอนทับค่ะเมื่อกี้
หาเฟซเขาไม่เจอ บอกว่าให้เขาทักมาหน่อย คิงคองสยามทักพี่มาหน่อย
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าจะให้ไปช่วย อะไรที่ภูเก็ต
อืม
ห้าร้อยพันหนึ่งก็ได้เดี๋ยวช่วยโอน
ซ่อเน่นปูไก่ดองมาเรียว <laughs> กวากลานกวากลานนี่กูกินตามปันพ่อกับมึงเกิดนิด เดี๋ยวกูปักมุดได้แต่เดี๋ยว อ๋อจอแน่นกี่อัน จ้องอันจ้องอันกับปัวเดี๋ยวกูไอ้เดี๋ยวกูไอ้ปันนี่ตักไปนะ เก่ง ทักเออทักไปเลย เนนนี่ come back สองอันรวมยอดให้เขาเลย แล้วก็ส่งเลขบัญชีไปเลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อย่างฟังอยู่นะ อะไรอ่ะน้องไม่ได้นินทาอะไรพี่ต้นเลยน้องกี่ตึ้งนี่ จัดฟันมากี่ปีหลายปีมากแล้วจัดฟันมา ขอแบบนัดรับ
หรอพี่
ไอ้ได้อะกูไม่รู้สิ
ครับ พรุ่งนี้ได้พี่บ่ายประมาณบ่ายๆครับ
นัดรอบไม่ไม่ไม่จงจงจงก่อน ต่อยได้เจอตัวต้อง เดี๋ยวกูให้ก็รวมยอดไปนะ
ยังไม่ถึงไหนเลยครับ
ทักไปยังบิว
ทักไปแล้ว
แนนนี่ comeback อะนะ
อย่า
มานานยัง มึงอ่านไม่อ่านแต่เดี๋ยวนะกูไปจะอ่านนะในเควสนะมึงดังนะกูบอกไว้นะ พี่เก่งกับพี่เก่งใครอายุเยอะกว่ากันยังไงอะ
ไม่น้อยกว่าเธอเนี่ย
เออพี่เก่งดมุกตาก้ามึงแล้วมึงกูวนละเอียดมึงอย่าเจ๊เจอเป็นเพื่อนกูอะไรอะมึงช่วยอุดหนุนน้องก็อีก ไอ้เปรต เพื่อนเกมเมียอยู่นู้นต้องไปทำเล็บไอ้เมียต้องร้องปะนางอยู่ เห็นดูมันตา มึงใกล้ได้กับกูใกล้เมตร
ซ่อนตังห้าร้อยก่อน
นี่เงี้ยไหม นี่
ก็เนี่ย
รักกูไหมนี่หรือกูเหนียวไปใจ
ไปอยู่กับพี่เหน่งได้เลยเนี่ย
มันเกมมันเกม เมียงอนอยู่ ช่วยช่วยมันนิด
ซ่อนตังห้าร้อยแต่มันห้าเยอะเลย
ไม่คุ้มเลยนะ
ไม่คุ้มเลยไม่น่าซ่อนเลย
จะรอดเลย
ยังฝากเขาอยู่น้อยยังฝากเลย
ไอ้เหี้ยไม่เจียนไปเรียนมาใหม่ เนี่ยสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าทำรักยิ้มที่ไหนซื้อแมสคนละอันเดี๋ยวมาบอกนะคะ ว่าทำที่ไหน
พี่เอาขาวใส่ไว้ขาวๆไงใส่สีมัน
ไม่
ไว้อย่างนี้เหรอ
ไม่ยังไม่ดูเหมือนกันเดี๋ยวขอดูดูภาพรวมก่อนเป็น
เอา
ของน้องอยู่ใกล้ๆน่าจะวันเดียวนะครับ
อืมไม่ต้องว่าตรงเป๊ะ
ผมมาวะ
อยู่ตรงอยู่
อ่าผมผมอยู่นะ
อืมเดี๋ยวฝีมืออย่าถ่อมตัวด้วย
รอดไป เบี้ยวขึ้นมาเสีย
เสือเสือนะ
รอดไปไว้เก่ง
เอาเลย
เดี๋ยวจังหวะพี่เก่งหันมาดูพอดีเลย
งานแย่นะ
บอกสักสดหรือใช้ยาชา
เก่งเลยเมื่อกี้
ต้องให้ช่างตอบเดี๋ยวเขาว่าหนูโกหก
ไม่ได้ใช้อะ
ไม่ได้ใช้กับช่างจะเฮื่อยเฮื่อยหน่อย
หมดแรง ถ้าใช้ทีแล้วมันอะได้อยู่สามวันอะสักอะ
อะไรนะ
ใช้ช้าๆด้วยคือนานหน่อย
อืมมันก็
ตอนนี้อะห้าวแต่ตอนไปเช็ดอะโอ้โหแสบอะ ก็ได้ไหม กูต้องรีบัญชีไปอะไรแล้วมึงจะมามั่วๆก็จะ
โอนไปเลยโอนเลย
โอนหมดยังอะที่ใช้ทักไป
เยอะเอายังอยู่
เคแคว้นก็รูปมึง
ไม่อ่านเลยทั้งสองคนเลย
กูต้องการจัดมานั้น <laughs> กลังว่าคุณเป็นเลย ผมไง ไอ้ปรีด คุณเป็นนั่นเปล่าเปลือ ของกวนต้องไปบอกเป็นเปลือ ต้องแกว้นปีปูวงติดได้มันนั่นเนี่ย
สัตว์ประกัดใช่ไหมไม่ใช่ครับเป็นปลาสลิดครับเป็นปลาสลิดบางบ่อที่อยู่แถวบางพลีฮะ
แสบหลังแทน
พี่เป้มากระดี
แสบนั่นแหละ ทำเง่าทำเง่าไปนั้นแหละ
โอ้โหพี่เก่งพอดีเนี่ยคนพอดีเลยพี่เก่ง
โอ้โห แมสอันละร้อยยี่สิบเก้านะคะ
คนพอดีเลย
โอนมาแล้วคนหนึ่ง
ใครเหรอ
รชนาธ
อ่าโอเค
เฮ้ยของจริงนี่ว่า
หนึ่งอันเขาบอกว่าหนูไม่มีแฟน
โอ้ยเหยียดแหมมพ่วงไปได้แล้ว
อ้าว
<laughs> ไม่เป็นไร เก็บเล็กผสมน้อย <laughs> ไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าส่งมาพร้อมกับของพี่อุ้ย
อ๋อของพี่อุย
เออ
เออ
คนไหนอ่ะ
ก็พี่อุย
สี่อันอ่ะใช่ไหม
พี่เออใช่
โอเค
สี่อัน แล้วก็ของช่างต้นนี่หกใช่ป่ะ
ต้นต้นอะไรชื่อต้นสีเหรอ
ไม่ใช่พี่เก่ง ไม่ใช่พี่เก่งพระจรนะมีจอนไอ้เหี้ย
คนไหน
ช่างต้นไงที่คุย
ผม ไปได้แล้วไป
ชื่อเฟซ ธีรพงษ์ลาดเล็กนี่เหรอ
ฮะ
ชื่อธีรพงษ์ลาดเล็กเหรอ
มาอีกแล้ว
ไม่รู้ว่า
ช่างต้นไหนมึง
เออคนนี้เหรอ
อู่ราชาช่างต้นอะไรสักอย่างอ่ะ
เอาสี่อัน
เออ
สี่เหรอ
ใช่สี่อัน
เออไม่รู้
สี่อัน แล้วคนไหนชื่ออุ้ย
เอาเอ็นกอ โอ้ยแซ่บ อีไปใต้รูกับจังนี่ไม่ว่าในใต้เลยเนาะ
ช่างต้นกับคนเมื่อกี้ชื่อเหมือนกันเหรอถามดิ
จอย
วัด
ช่างต้นไหนชื่ออุยอะไรอ่ะ
พี่อุยอ่ะสี่อัน
ก็มีคนเดียวที่ทักไปที่ช่างต้นนะ
ช่างต้นแล้วก็พี่อุยมีอะไรจ้ะ
ไม่มีคนเดียวที่ตอบมีคนเดียวที่สั่งเสียงคือพี่ต้นคนนั้นอ่ะไม่มีเลย
ที่ต่อ
ก็ทักไปดิบอกให้ทักไปไง
อุยอ่ะชื่ออุยอ่ะอุยไงหรือว่าอะไรสักอย่างชื่อเฟซอ่ะเขาทักมานั้นอ่ะเขาจะเอาอยู่
เออ อันนั้นก็โอนเลย ปีแก้วปีแก้วกับปีลุยต้องเจอแม่น้องกุหลานจ้องอันจ้องร้อยห้าสิบแปดบาท เดี๋ยวน้องไอ้น้องก็ตักไป ไม่มีก้อยเราป้มมาเนี่ยตึงเปียป้มอะไร พี่เก่งดูดม้าหรือยังครับพี่เก่งไม่ดูดนะคะม้าพี่เก่งดูดแต่หีอย่างเดียวเลย
<laughs>
ครับใครที่สงสัยว่าพี่เก่งดูดม้าไหมพี่เก่งไม่ดูดนะคะพี่เก่งดูดแต่หีอย่างเดียว
กูว่า กูว่าเดี๋ยวโดนบล็อกอีก เดี๋ยวโดนอีกเดือน
เรียบร้อย
ชื่อเป็นอะไรคนนั้นอะชื่อเวีย
เชื่อไหม เชื่อไหมว่าตรงนี้ต้องต้องไปไปไปลงไปลง YouTube
มีตัดท่อนนี้ไปอ่ะ
พี่เก่งไม่ดูแล้วเข้ามา
พี่เป็นอะไรคนนั้นชื่อเวีย
พี่เก่งดู
นี่นี่ทักทักอันนี้ไปด้วยพี่คนนี้สองอันเบญจวรรณสามอันให้น้องกีตาร์ด้วย
เบญจวรรณ อืม
สามอัน ไอ้เหี้ยได้หลายอันแล้วนะเนี่ยไอ้จัดเอาตังค์มาแบ่งกับกูว่า กูว่ามึงจะรวยกว่ากูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ปาดดูแต่หีอย่างเดียว อันนี้เรื่องจริงนะคะ
พักกันนะเบญจวรรณครับ เก็บไว้ก่อน
ขำ
ทักไปนะครับเบญจวรรณชื่อเบญจวรรณอ่ะ
หายแรงเลยนะฮะ
ไม่ตอบ
เดี๋ยวเขาก็ตอบ
อืม
พี่แก้วพี่แก้วตอบแชทน้องก็กันนะ
คนนี้ใช่ไหมที่จะออกช่างต้นอ่ะคนนี้ใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่แล้วก็พี่วีพี่วีไหนดูดิ
แล้วคนชื่อ โอ้ยชื่อเฟซอะไร
ไหนมึงดูแชทมึงก่อนดิ
ไม่ใช่หนูว่าทำอย่างเงี้ยง่ายกว่าเนี่ยใครที่จะสั่งอ่ะหนูก็ให้เขา add
ทำยังไงโอ้ไม่ได้อันนี้เหมือนกับจี้เขาเลยอันนี้คนสนิทหนูทั้งนั้นแหละ
อันนี้มัดมัดมือชกอ่ะ
เออเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจความหมายไหม
อ๋อ
จะให้เขาทักมายังไงอ่ะ
นี่ไงก็ไอดีที่ add ไลน์ไปเนี่ย
ไม่มันไม่ได้เราต้องทักไปแบบนี้เลย เห็นไหมเขาอุ่นทุกคนน่ะที่หนูบอกอ่ะ
มัดมือชก
เออ
ถ้าเอาไปอันละคนละร้อยก็ได้มันจะได้หมดเร็วๆเออคนละร้อยเลยจะได้หมดเร็ว
เพราะว่า อ๋อเหรอ
เฮ้ย
ไม่เอา
อะไรหายหมดเลย
เออ
อันละร้อยเนี่ยต้องไป
ๆไม่ใช่คนละร้อยคนละร้อยอันน่ะ
อ๋อคนละอันเหรอ
อ๋อจะบ้าเหรอ
ไม่ใช่คนละร้อยไม่ใช่อันละร้อย
แต่คนละร้อยคนละหมื่นสองก็ก็พัน
มันจะเอาไปไหนอ่ะ
ฮัลโหลครับ อ่าฟังอยู่ครับ
ใครที่เข้าเอ้นี่ไง ทักไปเลยอันนี้สี่อันเหมือนกันรวมยอด
อ๋อ โอเค
เอา
แล้วได้ ได้เบอร์มาจากไหนอะ แอดมิน
เจ็บเหี่ยว เดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บนึงพี่ โอ้ย
ครับ
บอกเขาตอบเนี่ยหลายคนอยู่สามสองคน
เออเดี๋ยวเขาตอบหมดแหละคนที่จอยบอกอ่ะ
อ่ะฮะ เก่ง
มี สิบตัว เฮ้ยซื้อเถอะนะ
โอ้โห
เครียดเลย
อ่ะฮะทักมาเลยครับส่งไม่ได้เหรอ ผมหาเฟซไม่เจอฮะ
ใคร นี่อะไรนี่
แค่เจ็บตัวเอง
ผมหาเฟซไม่เจอเอาอย่างนี้ลองเข้ามาตรงข้างหน้าอันเนี้ยฮะเข้ามาตรงคอมเมนต์ของผมอะครับคอมเมนต์โพสต์ล่าสุดของผมอะ
ไอ้
ที่โพสต์เป็นรูปอ่าลายสักของจอยอะ อ่าที่จอยสักชื่อผมอะครับ หน้าเฟซผมอะชื่อปัญญายิ้มอำไพครับ ครับลองเข้ามาดูฮะ มันมีหลายเฟซนะฮะลองเข้ามาปัญญายิ้มอำไพที่คนติดตามล้านเก้ากว่าครับ เฮ้ยหนูอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
อ๋อ อันนี้คือก็ทำให้เราแน่เลยเนี่ย
โอนแล้วแค่นี้ก็ส่ง
อะไร
ถ้าเพลงนี้ผ่านไปอ่ะมีลิขสิทธิ์แล้ว
เออ
เดี๋ยวโทรไปถามบ๊อบบี้ก่อน
จอย
What
พี่อุย พี่อุ้ยพี่อุ้ยอะไรเนี่ยบอกว่าเอาเบี้ยที่จอยนะเขาบอก
อ๋อไม่บอกว่าบอกเขาเลยว่าให้โอนมาเลยเดี๋ยวจอยโอนเองของจอยอ่ะ
อ๋อ
เออบอกให้เขาโอนมาบอกว่าคนละคนกัน
พี่จอยบอกว่าให้พี่โอนตัวค่าแมสมาก่อนค่ะส่วนของจอยเดี๋ยวจอยโอนไปเอง
ฮัลโหลจ้าบ๊อบบี้ที่รัก ว่าแล้วแล้วก็ทำเป็นลิขสิทธิ์ด้วยใช่ไหม ใช่ไหม ว่าแล้วว่าทำไมมันขึ้นมาว่าอ่าเหมือนแบบเพลงเพลงนี้คือเป็นเป็นเพลงที่แบบว่าที่มีลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ว่าพี่เขาดูไลฟ์สดเมื่อกี้พี่เขาตอบ
ใช่ไหม
ใช่เนี่ย
อ่าเข้าใจความหมายแล้ว
แล้วคือเขาบอกจอยปุ๊บพี่เขาบอกโอเคเดี๋ยวโอนก่อนก็ได้ค่อยเอาที่จอยเอง
เออบอกว่าเดี๋ยวจอยโอนเอง
แสดงว่าพี่เขาดูไลฟ์สด
พูดง่ายเห็นไหมลูกค้าจอยอ่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
คือหมายความว่า อ่า อ่า ไม่แต่ผมคุยไปแล้วนะ ผมคุยกับเขาไปแล้วนะ ไม่อยู่ อ่า โอเค โอเค โอเคแล้วก็ทำเป็นอ่าเสียงรอสายทำอะไรยังไงเราจะต้องทำยังไงอ่ะ อืม
หนาวอ่ะ โอ้คนรถหมดเลย
อ่า
ลงเพลงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
อืม อืมผมฟังรู้รายละเอียดแล้วแต่ว่ารายละเอียดมันเยอะหนังพิมพ์หนังสือมันเยอะตัวหนังสือผมไม่อยากอ่านไม่อยาก
สั่งกี่วันถึง สองถึงสามวันก็ถึงค่ะ
อะไรแบบเยอะไงเอกสารเออใช่เอกสารมันเยอะจริงปึ้งแบบปึ้งเบ้อเร่อเลยผมดูแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยแบบ
ทักไปดิ คนที่คน คนที่เขาถามมา
ข้ออะไรมันเยอะมากเลย
เราทักไปเลย
โอเคโอเคโอเค
เพราะว่าถ้าส่งไปแล้วอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เรา มันขึ้นอยู่ที่เคอรี่ฝั่งเขาว่าเขาจะส่งของออกให้ลูกบ้านเมื่อไหร่
โอเค อ่า อ่า ได้อย่างนั้นก็ได้ อ่า ไม่แล้วเพลงเก่าอ่ะที่บ๊อบบี้ทำไหมอ่ะ นะ
ซื้อแมสก่อนนะเดี๋ยวบอก ม่านฟ้า
หลอกใช้อะไรพวกนั้นไอเอศักดิ์ศรีอะไรอ่ะที่ดาวน์โหลดอะมีดาวน์โหลดข้างล่างอ่ะ
อายุยี่สิบสามค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวจะตอบ
อืม อืมอืม โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้หรือว่าไม่ทำไม่ไม่ไม่เอาก็ได้ดาวน์ลงดาวน์โหลด ไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องคุยเพราะว่าผมคุยกับเขาแล้วมันเดี๋ยวจะน่าเกลียดมาทำอันนู้นอันนี้แบบว่ามันถ้าทำก็ต้องทำทั้งหมดถูกปะล่ะทีนี้ไปทำอันนู้นอันนี้นิดหน่อยมันก็ได้ไหม อ่า
จะมาตอบลูกค้าให้เป็น
อ่าลองคุยดู แล้วก็เรื่องเพลงอะไรเงี้ย
กูเห็นมึงซ่อนไลน์ไว้ตรง
ฮะ ตรงไหน ไม่มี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 
มี ลบออก
โอเค
ได้
รู้แบบมาถาม
โอเคได้
กูไม่กินละเอียดแม่ปูวันนั่น
กูรู้ว่าเป็นไลน์
อ่า
แต่แต่กูมีคนกินแล้วโนโน
ไลน์ กูยังไม่เคยให้รายงานเลย
โอเคโอเค
ใช่โนกิน
กูลบไปแล้ว
อ่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวกูไปเจอ
โอ้ยกูเคยเห็นชื่อใครสาบานเลยนะ
ฟ้า
น่ารักจัง พูดใต้ให้ฟังบ่อยๆ ได้ นี่ถ้ายิ่งซื้อแมสยิ่งพูดให้ฟังอยู่นั่นแหละ
สอบที่อยู่พร้อมเลย
กูไปก่อน แกไปไหนวะ แกไปไหนวะ รับก่อนรับก่อน
กูไปก่อนได้แล้ว
มันเรียกหนูดาราดาราพูดไง
อะไรคือเหี้ย
เพื่อนในแก๊ง อายุยี่สิบสาม เอ้าอย่าเมมใจกูก็ไปไม่รับ สั่งยังไงเดี๋ยวให้น้องก็ทักไปนะคะ
add ไลน์เลยครับเนี่ยครับไลน์ที่ปักหมุดไว้เนี่ยครับ
ไม่ต้องให้มันแอด ทักไปยังเห็นยัง
ตรงนั้นเลย
โอ้ แบบนี้เร็ว สวัสดีครับพี่พี่มาแล้วก็ซื้อแมสกันก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นคุณเก่งไลฟ์สดเลยค่ะอ๋อพี่เก่งโดนบล็อกนะคะเก่งอย่างไรไม่ได้ จอแน่นเก็บแมมไปแต่เร็ว ไอ้ยะ อ๋อไม่ใช่อันนี้
ทักไปแล้วเด้อ
โอเค เก่งข้ามโฆษณาหน่อยสิ
ฮัลโหล
เออที่เกมมันทำอย่างนี้ได้จริงเหรอวะ
ว่าไง
ที่เอาเอาแป้งโย
พี่เหม่งก็มานะคะแต่พี่เหม่งอยู่ข้างนอก
เห็นไหมน่ะก็บอกแล้ว ไม่เป็นไรมันต้องครบมันต้องครบชุดเลยถูกปะล่ะ มันจะเฉพาะอย่างเดียว โอเค โอเคครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ แล้วก็ตัดให้ผมด้วยนะตัดที่จะมาลง
แปะทำไมวะ
อ่ะตัดมาแล้วส่งมาหน่อยส่งมาหน่อย
กูทำคือกูทำอยู่
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ช่างมือเบามากมาก
มึงไหนวะตอนแรกมึงบอกกู
อืม ทำ เจ็บไหมก็เจ็บแหละ เอ้ยทำไมมันเบลอแบบนี้วะ
อืม
ซื้อแมสก่อนสิเดี๋ยวตอบ ไม่ซื้อแมสจะไปแล้วนะ